Gssspotted
ละครมันบึก
เข้านะเข้านะ
บืนมากอะบึกบืน
เชี่ยเต้นว่ะโอ้โหภาพแบบ 2022 อ่ะภาพแบบคือขนาดกูปรับ resolution แบบ 2K อะกูปรับแบบ high หมดทุกอย่างอ่ะภาพแม่งแบบ
นี่คือเริ่มเล่นแล้วเหรอ
ไอ้ไฟมาดู
นึกถึงสมัยกูยังเป็นแบบใช้ Windows 95 พี่
แล้วกดสตาร์ทเกมเหรอ
แค่เห็น
มึงยัง
แค่เห็นฟอนต์ก็คือไม่ค่อยชัดแล้วอะเอางี้ดีกว่า
มึงต้องดู ตอนตัวละครตอนสร้างตัวละครกูขำจนตดแตกอ่ะไอ้เหี้ยคือมันแบบ
เฮียนี่คือเหมือนไมค์ครับความรู้สึกได้
มันดีกว่าไหมครับหน่อยนึง
คือ มันไม่ใช่คนอ่ะคือเรากลับไปเป็นลิงอ่ะตอนนี้เรากำลังกลับไปเป็นลิงกันนะพี่เรา return back to monke
เฮ้ยพี่เป็นลิงขาวด้วยเหรอพี่เป็นลิงขาว
ตอนปรับ skin
ไอ้เหี้ยโอ้ใคร
tone พี่กิม
เป็นลิงขาวเหรอ
พี่เราปรับ skin tone ไปขวาสุดอะแล้วมันเหมือนลิงโลนไอ้เหี้ยอูกันดีกา ซุนเตตาละ
เฮ้ยกูเป็นลิงดำกูเป็นลิงดำด้วย
อีโบอีกา ดำไอ้เหี้ยเลยเหยียดแปะอ๋อแสบตาไอ้สัส
ลิงดำ มันต้องตัวขาวแล้วไว้แบบไวกิ้ง
กูไม่ใช่ไวกิ้งกูเป็นลิง I'm not a Viking I'm a monkey Ape together
เชี่ยเท่
เชี่ยสมมติแบบ
strong
เท่สัตว์
พี่แนปและโทสเปกพี่ตั้งชื่อว่าลิงกูสกันพี่ตั้งชื่อว่าลิงกูส
we are ลิงกูส ผมจะว่าลิงเทอร์
LLING เหรอ
LING พี่ต้องเป็นรอลิงต้องเป็นรอลิงรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริง ริงนั่งอยู่บนกูสกูสนั่งอยู่บนริงริงกูส
ไม่แล้วนี่คือเราจอยเซิร์ฟไหนอะ
ลิงกูสเข้าเกมลิงเทอร์จะตามไป ลิงเทอร์เข้าเกม
ไอ้เหี้ย
ลิงบ่วง
ลิงเทอร์รอหัวหน้าลิงบวง ปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของเจ้า มาเป็นลิง
เฮ้ยกูพร้อมแล้วลิงกูสอบแล้ว
ลิงเธอพร้อม
อันนี้แค่สร้างเซิร์ฟเลยวะ
สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
เฮ้ยมี long time ago
เฮ้ยลิงกูอะไร
เฮ้ย มีจะนั้นเหรอ
พี่กิฟอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยแบบ Star Wars เนี่ย
พี่
อะไรนะ
บวงแปลในเรื่องภาษาไทยเดี๋ยวผมแปลภาษาลิงพี่
เออได้มาแล้ว Allfather โอดินเนี่ยได้ทำการรวมโลกเข้าด้วยกัน เขาเนี่ย โยนเศษซากของศัตรูแล้วก็ โยนมันออกไปที่โลกที่10จากนั้นก็ทำการ แปลไม่ทันแล้ว <laughs> แม่งเลื่อนเร็วเกิน
ไอ้เหี้ย
คือสรุปก็คือแบบโลกมันเกิดมาจากโอดินเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยมันเอานกมาส่งนกมาส่ง
เออมันเอานกมาส่งถึงยังอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยอ่ะ
มาแล้วเนี่ยพี่อยู่บนนกแล้วพี่อยู่บนนก
ลงมายังลงมายัง
เออหมุนได้อ๋อหมุนได้หมุนได้
ไอ้เหี้ยทำไมผมยังไม่ถึงเลยวะไอ้เหี้ยอยากอยู่บนนกบ้านไหนอยู่บนนกไหนวะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ลิงกิน นกกินลิง ไปกู ไอ้ยายโดนนกแดง
โห เดี๋ยวนะนี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อู้กาอู้กาอู้กาอู
ยังไม่เห็นเฮ้ยมาแล้วต้นไม้
้
นี่
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
คือโหลดยัง
ผมมาแล้วผมมา
นี่ไง
นี่ไง
แล้วมาแล้ว
นี่อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
อยู่ด้วยกัน
มาแล้ว
ผมมาแล้ว
เฮ้ยผมอยากเจอกันด้วยไอ้เชี่ยอยากเจอกันด้วย
เออ
ไว้บ่วง ไว้บ่วง
เอ้ยแล้วหัวหน้าลิงบวง
เฮีย
ลิงเธอมาถึงแล้ว
เฮ้ยต่อยกันได้ต่อยกันได้แล้ว
มาดิมาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เลือดมันไม่ลดนี่หว่าต่อยแล้วเลือดไม่ลด
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องกดอะไรบ้างอะ
นี่ไง นี่ไงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแพรวลิงมาแล้วแพรวลิง
ไหนอะ
ข้าฮูกิน
คุยกับนก
สุกส่งมานี่เพื่อที่จะ นำทางเจ้าสู่การเดินทาง ลิงฟังภาษานกไม่รู้เรื่อง ลิงไม่อยากฟัง
อืม
มาอ๋อแล้วถ้าเรากดแท็บอะไอ้ไหนไหนมาว่าไหน
อะไรพี่
มันกดแท็บแล้วมันจะมีรูปดาบสองอันนะเห็นปะ เออ อ่ะถ้าเรากดอะคือ PVP on
อ๋อ
เริ่มเลยว่าเริ่มเลยว่าเริ่มเลยว่า
อ๋อ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะวิ่ง
เอาเลยปะล่ะ
เฮ้ย
เข้าไปต่อยลิงกูส
มึงกู
มึ
Let's
เพิ่ม
งทำไมมึงทำไม
fight
กู
มึงทำไมมึงทำไมอะ
ความ
เก่งมากเลยนะเก่งมากเลย
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
โอ้ยโดนเตะ ตอบไงวะ
เฮ้ยนี่เก็บพี่เก็บไม้มาพี่เก็บไม้มา
ของผมอยู่ไหนของผมอยู่ไหน
โยนให้นี่อยู่ตรงพื้นเนี่ย
หาไม่เจอวะ
ลิงกูดเอาไปแล้วเอ้า
หาไม่เจอวะ
ลิงกูส
มันเก็บของยังไงวะ
เอาของคืน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไม่พี่กิฟเอาไปแล้วพี่กิฟเอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยลิงกูสมึงเอาของคืนมายิดแม่
Unarmed Jump Sneak Club Blocking
เอาของคืนมาเอาของคืนมา
Trophy
เอาของคืนมาเดี๋ยวนี้
พี่บอก
ฮะ
ลิงเธอไม่พอใจเอาของคืนมานะ
เกม พี่ว่าเกมนี้เราเล่นกับมัน
อืม อืม
เอาลงแล้ววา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 งแล้ว
อืม อืม
เด็กเชี่ยลิงกูส
ไหนไหนไหนเอาเสื้อเอาเสื้อ
ไม่ใส่
เอา
ลิงที่ไหนใส่เสื้อกันลิงไม่ใส่เสื้อ
ไม่ต้องเอา
Use food on what
ดีเสื้อแม่งเลย
นกว่าไงฮุกิน With this tool you will raise mighty hall and towering fortification.
เฮ้ยพี่ทำ station ได้ทุกคน
Start by build a workbench.
เรา สร้างบ้านตรงไหนเรา
This is in turn will enable you to construct other things.
สร้างบ้านตรงไหน ไหน
เราต้องอย่างแรกเลยพี่เราต้องหาที่ที่ F ทุกตัวพึงพอใจก่อนซึ่ง
ชิบหายแล้ว
F เธอพึงพอใจตรงนู้น ดูตรงนั้นมันจะมี
แล้วพี่ทำแค่ที่ทำอาหารนั่น
พี่เห็นหินสามหินนั่นป่ะหินสามหินตรงนั้นน่ะมันจะเป็นที่จารึกอารยธรรมของเราเหมือนไอ้ควาย
แล้วก็ เออว่ะ ลมเทีย cook item
นู่นพี่นู่นตรงนู้นตรงนู้น
you need fire under cook station ทำไงวะ
ตรงนู้น ทุบทิ้ง
ไม่มาเนี่ย
ทุบทิ้งทุบทิ้ง ตรงนู้นพี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
พี่เจอศัตรูพี่เจอศัตรู
พี่อะไร
พี่มองไปทางขวาเห็นป่ะเห็นนะ Stonehenge
ช่วยด้วยพี่โดน หมูป่าสองตัวไล่พี่โดนหมูป่าสองตัวไล่ช่วยด้วย
stone
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้หัวหน้าไม่หัวหน้าเผ่าโดนลุมตีพวกเรารวมตัวเพื่อฆ่าศัตรูของเรา
กูเปล่าจะ
ไอ้ลิงเฮีย
ได้อยู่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 
แม่กูสร้างตรงไหนวะเนี่ย
ฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
สร้างไหนวะสร้างนี่เหรอ
นู่นพี่นี่มองไปทางนี้พี่เห็นป่ะพี่มองไปทางนู้นอ่ะเนี่ยเห็นผมป่ะเห็นผมยืนอยู่ป่ะนะ
ทำไมถึงจะเพิ่มเลือดได้วะเนี่ย
พี่เห็นป่ะมันจะมีหินสามหินอยู่อะ Stonehenge พี่
เราต้องว่ายน้ำข้ามไปเหรอ
ไปลิงกูดเราเป็นลิงเราไม่กลัวน้ำ
เฮ้ยพี่ติดสถานะเปียก เฮ้ยข้ามได้ด้วยเหรอ
ไอ้เรื่องอีมูฟสวิมหนึ่ง
กูว่าจมน้ำแน่เลยว่ะ
อ่ะโอ้ยจมน้ำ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 ลิงไม่
กูว่าจมน้ำแน่เลยกูเลี้ยวกลับก่อน
เฮ้ยจมน้ำจริงจมน้ำจริงกูบอกแล้วไว้แดกข้าวก่อน
ลิง จมน้ำไม่อ่ะได้ อ่ะลา
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ไม่นะ
กูบอกมึงแล้วเว้ยแดกข้าวก่อน
ไอ้จมน้ำจริงด้วยอ่ะ
ไอ้เทพกูหายหมดเลย
โอ้โห กูว่าแล้วดีนะกูเลี้ยวกลับมาก่อน
เอฟไม่ฆ่าเอฟแต่น้ำฆ่าเอฟ
ต้องทำไอ้ food station ว่ะเดี๋ยวพี่
พี่ต้องไปที่สามหิน
มันไปไม่ได้แล้ว
ไม่แต่
ไปได้พี่
โครงกระดูกขวางอยู่นะ
ดูผม ดูผม
มันมีโครงกระดูกระหว่างทางกันไหน
โครงกระดูกก็ขวางอารยธรรมไม่ได้
เดี๋ยวซ้ายมือเราเนี่ย
โอ
หมูป่าอีกเลย้สัตว์
Black คือ forest อย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
เท่ๆวะ
ครับ
temperature drop คุณจะหนาวทำให้ regen ช้าลงต้องมี shelter เออฮะ
อุ่นแล้วกูอุ่นแล้ว
มันมีรีเจนด้วยเหรอวะเนี่ย
พี่กิฟ
อุ่นแล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
ถืออะไรทำอะไรสร้างไฟเหรอ
ไม่กำลังเขาเรียกอะไรนะแช่ไฟ
พี่
What the fuck
เหี้ยอะไรคือแช่ไฟวะ
อุ้ยปีศาจ
เดี๋ยวกูกำลัง
อุ้ยปีศาจเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไฟวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาอย่า
ไอ้ไหน
อ๋อ
ทำร้ายมิคา
เราต้อง
ไหน
ซ
กดตัว N
ไหนเยอะมากดูดิ
า
ดูดิ เชี่ย
ห้าม
อุ้ย
ทำร้าย
แล้วไปอยู่นู่นกันได้
เยอะมากเยอะมาก
มิคาซาโอ
ไงกันน่ะ
มันสู้ได้เหรอ
กูไปหิวข้าว
้
บ้าทีเดียวตายเลย
กูหิวข้าวกูหิวข้าวกูไปตู้อีกแล้ว
เดียวตายไปด้วยไอ้เหี้ย
เอาละค่ะโอเคเข้าใจแล้วอารยธรรมของเรามีเป้าหมายแล้วพี่อารยธรรมของเราเรา
กูยัง
ไหน
คงต้องสร้างตัวที่พี่สร้างกันแล้วแล้วเราต้องเอาไปฝ่าฟันกับมันแล้วล่ะ
เชี่ยดูดิมันเดือดมากเลยสู้ไม่ได้
แม่งตีผมจากเลือดเต็มทีเดียวตายเลย เชี่ยกองไฟเหรอลิงวิ่งหาไฟลิงวิ่งหาไฟ
โหหนักว่ะ
ลิงวิ่งหาไฟ
เฮ้ยเรา
โอ้
กูหนาวมากเลยว่ะมันน่าจะหนาวว่ามันดู status ตัวเองไงอะว่าแบบหนาวอะไร
เห็นพวกกูปะเห็นพวกกูปะเห็นพวกกูปะ ไหนไหน
โอ้ยเฮียไอไฟมาเต็มเลยไอไฟมา
ไหน ไหน
บอกแล้วช่วยด้วย
เต็มเลย
ไหนไหนไหน
สู้มันสู้มันสู้มัน
ไอ้ไหน
ไม่ได้พี่บวก
พี่โดนตีทีเดียวตายนะพี่โดนตีทีเดียวตายเลย
สู้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แบบวันฮิตอะแต่ไม่ใช่บุกเคียเนี่ยมัน
ไม่เราต้องสู้ที่จุดเกิดอ่ะงั้นเราต้องสู้ที่จุดเกิด
มีตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กอะได้อยู่อันนี้ตัวเล็กก็ได้อยู่แต่ตัว
ซัดไป
วิ่งไปจุดเกิดวิ่งไปจุดเกิดวิ่งไปจุดเกิด
ตัวเล็กได้อยู
เราต้องสู้ที่จุดเกิด่
ตัวเล็กได้อยู่ตีทีละ 20ไอสัตว์
ไม่ไหว ไม่มีเลือดคือกูหิวข้าวมากเลยอยากกินข้าว
เอางี้นะไอสัตว์กูเติมไวแต่แถวในบ้านเกิดกูเติมไวมึงมาดิ
ปลาหิน
มึงคิดจะสู้กับกูแต่กูเติมไวอะ
ตีแม่งไม่โดนว่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่
แม่งวิ่งหนีด้วยว่ะแม่งวิ่งหนีด้วยว่ะ
ชิบหายชิบหายชิบหายเอาเฮียวิ่งตามกูด้วยไอ้เฮียเอ้ย
เชี่ยแม่ง เป็นอะไรนักหนาวะเป็นอะไรนักหนา
โอ้โหตัวพ่อแม่งแดงแป๊ดเลย
เฮียเอ้ยมึงทำไม
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นทีละ
กูต่อยเพื่อน
เฮ้ย
ตัว
มึงกูต่อยเพื่อนมึงตายด้วยเอาดิเอาดิ
ตัวนี้ตาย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 ตัวนึง
เฮ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังผมเริ่มหมด
เอาดิ มึงมาดิมึงมาดิ
ตัวใหญ่
ไปสู้ช่วยมีกษัตริย์ทีเฮด
อารยะทำลิงจะไม่มีวันแพ้อารยะทำลิงจะไม่มีวันแพ้ดูถูกลิงเย็นมากเกินไปแล้วเว้ย
ดักหน้าดักหน้า โอ้ยที่32โอ้ยที่32คิวเลยว่ะ double kill
อย่าสู้ตัวอย่าสู้ตัวมีดาวใจเย็น
มึงคิดว่ากูเป็นลิงจ๋อแต่กูเติมไวมึงคิดเป็นลิงจ๋อแต่กูเติมไวมึงคิดว่ากูเป็นลิงโง่แต่กูเติมไว
โหเลือดเยอะเหมือนกันที่ว่าใจนะไฟ
มันจะตายแล้ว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 
มึ งปาหินแต่กูเติมไวไอสัตว์มึงปาหินแต่กูเติม
ลุมทุบลุมทุบ
เอ
ไว
สวย
เอาดิ
อเชีย
พี่
yes
เฮ้ยได้เกรดอัพอายด้วยว่ะ
อย่าเก็บของผมอย่าเก็บของผม
ลุ้นของลุ้นของลิงกุดลุ้นของลิงกุด
ขอ ลิงกูดไม่มีอะไรเลยเหรอลิงกูดขอสักอันได้ไหมลิงกูดก็ไม่มีเหี้ยเลยแล้ว
โอ้ ไม่อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ได้แล้วขออยากได้ค้อนอะ
เอาเราฟังคำข้า
hammer
อะไร Wood of Elf
เอาอะไร
จงฟังเถิดลิงทั้งหลายลิงผู้มาสู่ในดินแดนที่เจ้าไม่เคยมาที่นี่จะได้พบกับหินและไม้มากมายที่จะต้องสร้างบ้านของเจ้าและหลังคาเพื่อที่จะปกป้องจากลมฝนต้องสร้างกำแพงเพื่อปกป้องไม่ให้
เฮ้ยไฟดับแล้ว
ผนังไอ้หลังคาร่วงลงมาและสุดท้ายแล้วลิงย่อมไม่ฆ่าลิงด้วยกันเอง Ape do not kill ape อักษ
โอเค
รวานอนได้กล่าวดังนั้นพี่อันนั้นใครอันนั้น
พี่ได้ hammer มาแล้ว
แพลวลิงไม่แพลวลิงไม่
ใคร เฮ้ย
เพื่อเป็นการสรรเสริญแก่ชัยชนะของเรา
Station Workbench
และพิธีระบำไฟหุยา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 
ไอ้ไหน
มา
ไอ้ไหนไฟ
เฮมาเฮ มาเฮยามาเฮ ว้า
ไอ้เหี้ย อยากกิน
ใส่เนื้อไปเพิ่มได้ปะ
เฮ้ย
Crafting
ใครไป
โอ้ยไฟไหม้
เฮ้ยพี่สร้าง crafting แล้ว
โอ้ยสร้างธนูได้เนี่ยสร้าง flint สร้างนี่ได้
เฮ้ยมีที่ขาวแล้วโอ้ย
อุ้ยมาแล้ว อารยธรรมลิงเติบโต
เฮ้ยอะไรอยู่ใน craft complex as
อารยธรรมลิง
เมื่อไหร่มีบ้านมา
well as
เติบโ
เนี่ยอยากทำ
giving
ต
บ้านอ่ะ
building piece
ไม่ผมมีเนื้อสองอันนะผม
อืม
ลิงนั่งลิงกูดมองหน้าลิงเธอทำไม
แล้วมันนั่งไงวะไหนก่อนแหละ
กด X พี่กด X
โอ้นั่งด้วย
ลิงนั่งด้วยกัน อารยธรรมเติบโต เรียนรู้แล้วพี่เรียนรู้แล้วตอนนี้เรียนรู้แล้วโอเคอย่างแรกเลยคือเราจะไม่เข้าไปที่ Black Forest เพราะว่าศัตรูมันโหดจัดอย่างที่สองคือเราจะพัฒนาอารยธรรมของเราก่อน เราจะพัฒนาอารยธรรมลิงเย็นของเราก่อน โห
โอ้
เชี่ยแสงช่างสวยงามเหลือเกิน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เชี่ย ความสวยงามของอารยธรรมเป็นอย่างนี้เองสินะ
ไอ้ไฟสู้ดิไฟดิ
จู่โจมจู่โจม
สักวันหนึ่ง
มันกลัวไฟมันกลัวไฟมันกลัวไฟ
ฉันต้องกลายเป็นลิงที่สุดยอดให้ได้เลย
แล้วก็
ท่านพ่อถ้าท่านดูอยู่บนสวรรค์แห่งวานอน
เฮ้ยหมอกลง
ได้โปรดดูข้าเถอะ ได้โปรดดูข้าและผองเพื่อนของข้า ข้าจะนำอารยธรรมของเรา
ตายซะ
ท่านพ่อ
เฮ้ยไม่ใช่ตาของมันมาด้วย
ข้าคิดถึงเสียงร้องของท่านในยามเช้าเหลือเกิน
พ่อว่าล้ออย่างนี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยชีวีมาจากไหนวะเนี่ย
ได้แดนดีไลออน
หูคอมโบไอเด็กเขี้ย
อืม
เฮ้ยหูมาเป็น
กวางมันฆ่ายากจังวะ
ฝูงมาเป็นฝูง
นี่อะไรอ่ะ you can build a workbench ต้องมี hammer ก่อนเหรอถึงทำได้
เด็กเขี้ย อย่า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 
ต้องใช้วูดอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วูดเหรอผมเอาวูดให้พี่ผมเอาวูดให้
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้วิ่งมาทางผมทีช่วย
มีผมมีเยอะ
นี่พี่
ด้วยช่วยด้วย
<laughs> ไอ้นะ
เออ
พี่
ช่วยด้วย
โยน
เอาวูดด้วย
ช่วยด้วยโดนตัวเหี้ยจิกตูดโดนตัวเหี้ยจิกตูด
วูดลงมาโยนวูดลงมา พี่ค่อยๆคราฟอยู่
ไหนวะ
ไล่จิกตูดผมไม่หยุดเลย
ไป
มาเลยมาไหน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 
โอ้ โห
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงตายแล้วตายแล้ว
เชี่ย
โอ้มันมาไอ้แบบ
อ๋อทำเป็นเล็กนี่ขุดมันยิ่งสูงขึ้นเหรอพี่นี่คือพี่ทำให้สูงขึ้นเหรอ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ใช่แต่ว่าถ้าทำให้สูงขึ้นต้องใช้หิน
หัวหน้า ได้เจอผมเจอศิลาวานอน ศิลาวานอนได้กล่าวไว้ว่า แปลว่า จงล่ามัน แล้วก็มีรูปกวางอยู่ด้วยเขาบอกให้เราล่ากวางเหรอพี่
ใช่เขาบอกให้เราล่ากวางใช่
เฮ้ยเราลุมไอ้นั่นได้ป่ะนักธนูอ่ะเราจะได้ธนูมาใช้เว้ยไหน
โอเคเกือบตาย
ทุบไอ้นี่อยู่ด้วย
ได้เบอร์รี่มาเต็มเลย
กูว่าเดี๋ยวพี่เอาไฟไล่มันดีกว่า
เฮ้ย
เบอร์รี่กับแดนดีไลออน
ไหนไหน
มีดาบมีดาบ
อันนี้คือโครงกระดูกที่น่ากลัวที่พี่พูดถึงเหรอ
นะฮะ
ที่มันกำลังวิ่งด้วยเหมือน feel เหมือนรองเท้าอาดิดาสอยู่นะ
ไอ้นายช่วยด้วยนายกูตายแน่นาย
เรากลับ ไปที่บ้านก่อนได้ปะกลับปะ
ไม่ตีแล้วถอยดิพี่ตีแล้วถอยอย่างนี้ตีแล้วก็ถอย ตีแล้วก็ถอย
โอ้ยแดนดีไลออน
ต้องเอา
ตีแล้วก็ถอย
เต็มเลย
ไฟเว้ยเอาไฟมันโดนไฟแรง
ตีแล้วก็ถอย นี่ไง กระดูกบิวบินวอนละ ไอ้เหี้ย
เราไปไกลเกิน
กระโดดไปเนี่ยวู้ฮู้
อ๋อไป
พี่ จะไปรู้ไหมใช่ไหมอ่ะ sneak แบบลิง อุ้ยไอ้ไฟมึงกับกูเหมือนลิงที่อยู่ในพุ่มเลย
เฮ้ย
นิก
รูมัน
จะได้
7K
ค่อยๆ
ลิงมาเป็นฝูงลิงรู้สึกครับว้าว มันวิ่งหนีด้วยความ
The fuck
อุ้ย
เราสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
แพลพิมพ์ละลายไปแล้วลิงกูน แพลพิมพ์เก็บเป็นศพแล้ว แพลลิงเก็บเป็นศพแล้วค่อยๆตีแล้วค่อยๆถอยตีแล้วต่อยตีแล้วต่อย
ผมทำตู้เลย
ให้ไฟแทง
เกลียดกันไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลื่อน
กูตายแล้วเหลือสี่ไปแล้ว
ลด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  ที่เหลือที่สอง
เฮ้ยกูหนาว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 อ่ะ ไอ้นายเรามานะมาข้างหลังนายข้างหลังนะ
โอ้ โหเจ็บ
ตึง
เหี้ยตึงกับกระดูกงู
ฆ่ายังไงวะเนี่ยเลือดไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้ของเยอะมากอะผมไม่อยากเยอะของตรงเนี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมีอีกตัวมาแย่แล้วลิงกูดมากินข้าวไอ้สัส
เลือดหมดแล้วเลือดเหลือ5
เฮ้ยไอ้ตัวธนูอยู่โคตรใกล้เลยไอ้ตัวธนูอยู่อุ้ยไอ้เหี้ยมาอย่างยาว
ยัง สู้อยู่ ต้องให้พี่กิฟต์ ได้
ไอ้มีเลือดแล้วมันหนักว่ะ เอามันมั่วอย่างนี้โดนลุมมั่วอย่างนี้โดนลุมมั่วเลย
มั่ว มั่วมั่วมั่ว ไอ้
ตายอ๋อ
ไอ้ไฟตายเลยไอ้ไฟก่อนที่ตบเดิม
เดี๋ยวเฝ้าศพให้เดี๋ยวเฝ้าศพให้เดี๋ยวเฝ้าศพให้
นักดูมานักดูมาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นักดูนักดูนักดูไอ้นายนักดูเห็นปะ
ลุมดิพี่ลุมดิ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 
ไอ้นายรอไว้
สร้างอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ลุม
โอ้โหแล้วโคตรไกลเลยที่ขา
ไอ้นายนักดูมันอ้า
ไกลเลย
ล่มสลายอาณาจักรล่มสลายแล้วหัวหน้าพวกเราตายหมดเลย ไอ้ยา
ถ้าเราตั้งบ้านใหม่แล้วนะได้อยู่
อารยธรรมลิงเย็นแพ้โครงกระดูก
เดี๋ยวนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งข้ามไปไม่ได้จริงว่ะ
ฉันต้องกลับไปเอาของ
ทุบ item
อุ้ย
กูสู้ได้นะเอาจริง
เชี่ยงเยอะ
แล้วกลับมาไม่มีบ้านเหรอพี่บวง
ไอ้เหี้
ตีไปแล้ว
ไม่ก็จะไปบ้านนู้นไงเอ้ย
ย
ใช่
ทางคุณเอาไม้นี่ไปดิ
โอ้ยรอ
ถูกต้องแล้วพี่ พวกเราจะไปก่อสร้างสร้างฐานกันตรงนั้นอย่าเสียดายพี่ไม่เคยดีนึงไงว่าลิงในสมัยอดีตนะเคยทุบหม้อข้าวเพื่อที่จะไปสร้างอารยธรรมกันนะ
ไม่ตรง
ฮะ
ลิงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่แต่ว่าสองอันนี้เราไม่ต้องทุบแล้วกันนะเพราะว่าเอาไว้เป็นฐาน
นี่ทุกคนเอาแบ่ง เบอร์รี่ไปแบ่งเบอร์รี่ไป
พี่ไม่เคยได้ยินเรื่องที่วานอน
เบอร์รี่มีอยู่เบอร์รี่กับเห็ดที่มีอยู่
นี่ใครยังไม่ได้กินเบอร์รี่อ่ะ
อาวุโสส่งต่อกันมาหรือไงฮะ
ไอ้นะเบอร์รี่นะเบอร์รี่ไปกินดิ
ผมกำลังย่างเนื้ออยู่พี่เบอร์รี่ผมก็มีนะ
เอาเหรอ
ผมกำลังย่างเนื้ออยู่
ชิดแย่งเนื้อมันกินได้ปะแย่งเนื้อมันกินได้ปะไม่ได้แย่งเนื้อก็กิน
ไอ้เชี่ยมึงเอาดิมึงลองดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไหว
มึงแย่งเนื้อเต็มกูทุบทิ้งหมด
เราจะไปสร้างบ้านใหม่ตรงไหนตรงที่แพลลิงอยู่เหรอ
ใช่พี่
มันดูได้อะ
โอ้แล้วใครเขาพาไ
มาช่วยหน่อย
โอ้
อ้เหี้ยไฟพามาอีกแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
กลับมาก่อนเป็นตัวแถวไฟ
ไปเล่นไปเล่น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 
เรียนรู้
เราแยกส่วน
ลิงจะไม่มีวันกลัว
เขาบอกว่ากด control แบ่งของได้
ลิงจะไม่กลัว
สู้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 
อารยธรรมลิงเย็นจะต้องชนะ
วิ่งไปไหนฮะจะวิ่งไปไหนกลับมานี่ก่อน
เกเดวอฟมาเกเรมาเกเรอะไรแถวนี้เหรอ
โยนโยน มาหน้าเธอมาหน่อย
มึงเจอหัวหน้ากูมึงเจอหัวหน้ามาดิ
เกเดวอฟมา ทำไม
ไปไหนไปไหน
เธอเป็นของเธอคือสิ
หนีเข้ามาหนีเหรอจะหนีเหรอ จะหนีเหรอจะหนีเหรอ
มันก็เธอก็แอบเก็บแล้ววิ่งไปดิ
มันมีชาแมนอยู่ด้วยพี่เนี่ย
มันกระโดดมา
หงายท้องหงายท้อง
เกมแม่งดีอยู่นะเว้ย เฮ้ยพระจันทร์ก็สวยเรามองข้างบนฟ้าดิแบบดาวสวยนะเว้ย
ผมบอกแล้วมันเหมาะกับการที่แบบพอเรามองใช่พี่แล้วก็ อารยธรรมที่สร้างขึ้นมา ฝากไว้ที่นายนะ ลิงคุง ฉันเชื่อมั่นในพวกนายทุกตัวลิงทั้ง5ตัว ว่าทำไม่นะหัวหน้าวานอน บ่วง คงต้องฝากลิงทั้ง4ตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะซนไปสักนิดแต่ฉันเชื่อ
อันนี้มันเป็นต้นไม้อิกดาซิลเหรอใช่ไหม
ใช่พี่น่าจะเป็นอิกดาซิล ต้นไม้โลก ที่งอกไปตัวไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย อยากมี
เฮ้ยโหย
เออทำไม
เฮ้ย
Day 3
เอาไม่ได้วะ
วันที่ 3 ย้อนกลับไปทุกคนย้อนกลับไปฟังพี่บัว
แล้ว Day 3แล้ว ไม่มีบ้านแล้ว
เอาไป
บ้านโดนพังไปแล้ว
เย้ย
ไม่เป็นไรพี่ไปยืนหน้ากองไฟแล้วพี่บอกให้โอว่าก่อนนะว่าเรานี้เราทำอะไร
ไม่ได้ต้องมีบ้านพี่เย้ยแต่ว่าชมผมว่าความคิดดีความคิดดีความคิดดีผมเอาเราผมด้วยเราด้วยเราด้วย
ได้ไหมพี่บอกไปยืนได้พี่บอก พี่บอกไปยืนมันพี่บอกแท่นพี่บอกไปยืนแท่นยืนแท่น
หัวหน้า อย่าพึ่ง หัวหน้ารอผมด้วยผมอยากไปฟังโอวาท
พี่เอาไฟได้ไหม
ชากาซูลู
เดี๋ยวไปถือไฟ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 ด้วยกูถือไฟด้วย เอาล่ะพี่ผมพร้อมแล้ว
มง
เอาล่ะเอฟทุกคนจงฟัง ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่มีบ้านอยู่ แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นวันที่ 4เราจะต้องไปสร้างบ้านในดินแดนแห่งฝันวาฮาร่าให้ได้เข้าใจหรือเปล่า ไปเพื่อวาฮาร่า go go go
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าหน่อย
ไอ้ไฟไม่เอาผีไปแล้ว
เชี่ยไปสู้กับใครกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้โหพี่กิฟ
เฮ้ย
ตัวใหญ่มากพี่กิฟตกตัวผมเชี่ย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 
พี่แพ้ไม่ได้เฮ้ยเข้าไป
ได้เนื้อแล้ว
โอ้ย
แล้วเปลี่ยนฉากจริงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยขอร้องขอร้องช่วยด้วย
ทำอะไร
อยู่ไหนวะ
เอางี้เอางี้เอางี้พวกมึงเจอเดี๋ยวพวกมึงรู้เอง
ไปแล้วโอ๊ย
ไหนวะไอ้เหี้ยกูเก็บแล้วกูตีแล้วกูเก็บไม่ได้ด้วย
อะไรมี อะไรมากูตกใจเลย
กูบอกแล้ว พี่กิฟ
ไม่ต้องห่วง
สู้มันสู้มันอย่าหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าหนี อย่า หนี
ไม่ตัว
What the fuck
มัน
พี่กิฟไม่ตัวนั้นน่ะพี่กิฟหลังพี่อะตัวหลัง
โอ้ยมีตัวโยนเอ้ามีตัวโยนตัวเบลอเลยตัวเบลอถอยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
เฮ้ยเรา
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่เราต้องมีธนูอ่ะเราต้องมีธนูอ่ะ
ตัวใหญ่มัน
โอ้ย
เชี่ยเอ้ยแต่เราลองตีขาด้วย
ไอ้ไฟมันไปเอาใครมันไปเอาใครไปเนี่ย
อุ้ยเชี่ยไม่ได้มันปาหินได้ด้วยมันปาหินได้ด้วยมันปาหินได้ด้วยไอ้เหี้ยไททันไอ้สัตว์
ช่วยด้วยมันไล่ผม
เราลิงเกือบลืมไปแล้วถึงความน่ากลัวที่มีมันอยู่นอกกำแพงไอ้สัตว์ไททันเลียนแม่
ไอ้ยี่มันไอ้ไหน กูไม่อยากพูดแต่มันมีขนตรงนั้นมากเลย มันมีขนตูดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ บ้านก่อนจบบ้านก่อน
เหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยอย่างน่ากลัวไอ้สัส
ขนตูดยอมเปลือยเลยอ่ะ
สู้สู้สู้มันสู้มันมนุษย์ต้องไม่แพ้ไททัน เฮ้ยปกติปกติ
มันไม่ไหวมันตีไม่ไหวเข้า
ปกติ
เฮ้ย
หรอก
ปกติ
ตีได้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 เรา
ไปแล้วหนึ่ง
แพ้วลิงตายอีกแล้ว
กูไม่สู้ไม่ไหว
เฮ้ยเราสู้ได้พี่เนี่ยเราต่อเรือมาได้เราต่อเรือมาได้
เอางี้ผมลากพวกพี่ตีดิ
เราต่อเลย
เลยกูแล้วกำลังวิ่งไปเลยกูแล้วกำลังวิ่งไป
ไอ้ไหนอย่าตีขนตูดมัน
ผม
กูรออยู่
พยายามหลบดมตูดอยู่พี่ผมแบบล้อตูดมันอะอุ้ยไข่พี่โอ้
โอ้โหจอสั่นเลย
เฮียไททัน
ก็กูบอกแล้ว เก็บ skill ไม่เคยขึ้นอ่ะกูไอ้เหี้ย
โดนตีแบบว่าสั่นแบบยันมาจอสองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์กินข้าวจน max HP แม่งหมดตะกี้แบบ70แล้วอะ
บ๊อบ
ตายหมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย max HP 70กูโดนตีทีเดียวอะตายเลย
เฮ้ยเหมือนมันหนีไปแล้วนะเหมือนมันหนีไปแล้ว
แล้ว มันทำตัวนิ่งๆอ่ะเข้าใจป่ะพี่แบบมันทำตัวยิงนิ่งๆแล้วมันก็
โอ้โหนี่เรา sneak ได้เราหลบมันได้นี่ผมหลบแล้ว มันไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว จริงจริงไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เชี่ยอะไร
เฮ้ยอยากสร้างบ้านเนี้ย
เลโกลัส
ก็ผมบอกก็นี่ไงตรงนี้ไงก็ไอหินสามหินที่ผมบอกก็คือตรงนี้ไง
เฮียตลกว่ะ
ไอ้มีตัวเหี้ยตัวเหี้ยขึ้นมาตัวเหี้ยขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยขึ้นมา
มันเป็นศัตรูกับทุกอย่างไอ้เนี่ยพี่เราสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยพี่ข้างบนหินเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยปิน
เห็นไหมเนี่ยเราสร้างบ้านตรงนี้แล้วโอ้โหดูดิเป็นหินสองระหว่างแล้วพี่บวงก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ แล้วพวกเราก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็ เชี่ย ความฝันเลยอะ my dream อะ
ไอ้ไฟเป็นไรพี่
พี่ปรับระดับพื้นแล้ว
เชี่ยพี่ปรับข้างหน้าด้วยปรับข้างหน้าตรงโอเค
โอ้ยทำไม crafting station มันเอียงอะ
ไม่นั่นคือสร้างแบบมันเป็นแบบเดี๋ยวค่อยย้ายไง
ช่วย อ๋อ
ไอ้หลังคาของ
มันต้องสร้างก่อนไม่ได้มันจะไอ้นี่ไม่ได้มันจะไอ้นี่ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่คืออะไรวะ
พี่บอกว่าเหมือนใช้พลังอะไรสักอย่างในการให้เพื่อหญ้ามันหายไป
พี่แพรพิมพ์ออกคนนั้นออกตรงนี้นะแพรพิมพ์ครับกำลังวางนี่อยู่ฮะ
นี่ไอ้ชี้อารยธรรมบังเกิดแล้วไอ้สัส
พี่บอกโอเคได้อยู่
ท่านเห็นหรือเปล่าท่านพ่อ ท่านดูพวกเราอยู่หรือเปล่า ในแสงจันทร์ที่ผ่านพาง แล้วก็ต้นไม้ที่สวยงามท่านคงดูอยู่ที่ไหนสักที่สินะ
ไอ้ไฟ ออกไป
อะไรวะเนี่ยเป็นไงวะ
เอ๊ะไม่ชอบทุกคนซนจริงๆเลย
ฟังหมดแล้วไอ้เฮีย
บ้านที่ดีต้องมีประตู
เชี่ย ขาดไม้แล้วว่ะถึงเวลาแล้วสินะกู
เดี๋ยวผมไม่ได้ตี
นี่เข้า
ไอ้นายช่วยด้วยนายช่วยด้วยไอ้ไฟไป
มาให้พี่
ประตูไหนเข้าประตูไหน
ตั้งประตูเฮ้ยประตูไหนดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าประตูไหนดีวะ
อ๋อ
ไหนเข้าประตูเร็ว ไหนเข้าประตูเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเชี่ยกูเข้าประตูนี้เอ้ยกูอยากเข้าประตูนี้วะเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวมาเปิดประตูนี้
พี่บอกเข้าประตูพี่บอก
เฮ้ยกูอยากเข้าประตูนี้วะ
เข้าประตูเปล่าเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ประตูไหนพี่เลือกเอาเลย
เฮ้ย ผมไปตีไม้แบบ
ที่เราไม่เจอเบอร์รี่เลยซึมเลย
เนี่ยบัง
แสดงว่าเราต้องสร้างชุดที่แบบมันกันหนาวใช่ป่ะเราจะไม่เป็น
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
แต่แม่งคือคบไฟแม่งก็ไม่กันหนาวนะผสมจัด
แล้วครบไฟผมหมดแล้วด้วยชิบหายละ
โอ้ยคนบุกคนบุกโอ้ย
โอ้ยอะไรอะไรอะไร
ไปอีกแล้ว
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยสองดาวสองดาว
ไอ้ไฟอีกแล้วเหรอไอ้ไฟอีกแล้วเหรอ
บุกที่บ้านเราเลยบุกที่บ้านเราเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟมันต่อสู้ตลอดเวลาเลยวะ มันไม่มีวันไหนเลยที่ไอ้ไฟมันจะไม่ต่อสู้
เนี่ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย กลับมาบ้านแล้วมันบุกเต็มเลย
เชี่ยอะไรกันเฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหชาแมนหนึ่งดาวอีกโอ้ย
เฮ้ย ผี
เฮโลยมาเฮ
โอ้ยเหี้ยกลางคืนปุ๊บมันมาเลยอ่ะเราต้องสร้างวอลก่อนว่ะ
โลย วอสร้างแล้ว
เราต้องสร้างวอลปิดประตูก่อนว่ะ
ใช่
โอ้ยโดนหิน
เราสร้างบ้านไม่ได้เราสร้างวอลก่อน
อุ้ยเชี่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 ย
โอ้มันพ่นพิษโอ้ย
โอ้โห
ชิบหายแล้วเจออุ้ยชิบไม่ไหวว่ะ
เชี่ยเราไม่มีธนูเราต้องการเลโกลัสไอ้เชี่ย
ข้าวก็ไม่ได้กิน พี่บวกเลโกลัสมาเดี๋ยวพี่เลโกลัสมาที่บ้านเร็ว
เดี๋ยวกำลังค้าธนูกำลังค้าธนูอยู่
คือมันมีสองตัว
เชี่ยมากันทั้งแบบทั้งดงเลยอ่ะ
มัน มีสองตัวเว้ยไฟกู
เร็วไปเอาไปข้างหลังดูกูลากเร็วเร็วเอาไปข้างหลังมา
พี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป
คือ
โอ้ยเหี้ยหิวข้าวตอนนี้เรา
โอ้โหเย็ดแม่อะไรครับเนี่ยสามตัว
โอ้
ไอ้เหี้ยมันมีชาแมนสามตัว
เชี่ยบ้านเต็มไปหมดเลย
โอ้ my god
เราจะล่าถอยแล้วมาสร้างบ้านในที่ที่มันปลอดภัยไหม
เราจะต่อสู้นี่คือที่ของเราพี่
ไอ้เหี้ยมาเป็น10ตัว
เอาละ
โอ้โห
เลโกลัสกำลังไป
ไอ้ไนท์โดนแล้ว
เชี่ยแม่งเยอะจัดเลย
ต้อง เล่นจากไอ้มาอยู่ในใกล้ๆก่อนแล้วเล็งทีละตัวเล็งทีละตัว
สู้แล้วอ่ะ
ไม่ผมลากสามตัวพี่หาตัวอื่นได้ไหมล่ะแบบลุม
ไฟ ด้านหลัง กูพี่ไปหาไฟพี่หาไฟแล้วพี่ช่วยไฟพี่ช่วยไฟกัน
กูจะตายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย กูติดพิษโอ้ยกูติดพิษโอ้ย
มันไอไฟถือไฟไฟถือไฟไปเว้ย
โอ้ย โอ้ย
มันกลัวไฟมันกลัวไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลัวก็เหี้ยอะไรไฟไม่ต้องถือ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยพิษโคตรแรงเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ยมันเยอะมากเลยเร็วกว่าร้านอยู่ไหนไม่ไหวแล้ว
เลโกลัสกำลังไปเลโกลัสกำลังไปอดทนไว้
โอ้ยโอ้ยโดนพิษโดนพิษโดนพิษ
โอ้ ยไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
อดทนไว้
โอ้ยมาจากที่นี่ก็เอาไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ ว
เดี๋ยวบอกว่าจะสู้ไงจะสู้เพื่อที่จะสร้างบ้านในฝัน
แล้ว หัวหน้า
ผมเหนื่อยผมแค่อยากจะมีบ้านแล้วผมก็อยากกินข้าว
พวกเราไม่ไหวแล้ ว หัวหน้าพวกเราสู้ไม่ได้
อยากกินเบอร์รี่ข้าวอยู่ที่บ้าน
เอฟไม่ยอมแย่ อดทน
ตายแล้ว
เอฟปกป้องบ้านเอฟไม่เหยาะแยะ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เราวิ่งกลับ
พี่มีคำถามสั้นๆว่ะ
พี่บวก
อะไรพี่
รีปะ
<laughs>
ไม่
เยอะ
เอฟไม่เหยาะแยะ
เดย์3เลยยังไม่มีเฮียอะไรของตัวเองเลยเสื้อยังไม่มีเลย
โลก พี่ผมตายวันลีไหมพี่ เราเลีย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับโลกนี้แล้วว่ะคือเหมือนกับโลกนี้มันเป็น tutorial พี่คือเราไม่สนใจ tutorial แต่เราใช้โลกนี้เป็น tutorial นึกออกพี่
ไม่เราจะไม่รี
โอ้โหกลับไปยังจะกลับไปยังไงวะเนี่ยคนแม่งแบบ
ไม่พี่ว่าลีก็ดีเพราะว่าแบบให้คนอื่นอ่ะสร้างเซิร์ฟเพราะว่าไฟอ่ะมันอาจจะพากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออว่ะใช่ใช่ใช่
แล้วถ้า แล้วถ้าเราจะเล่นกันอ่ะเราก็ควร
เป็นเหตุผลที่ดีเป็นเหตุผลที่ดีมากเหมาะสมมากเหมาะ
ป่าออกแล้วกด ออก แล้วกดออกแล้ว
อ่าออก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 
สมมาก นี่คือโลกจำลองพี่นี่คือโลกจำลอง
ไอ้เหี้ย
F เรียนรู้
เหี้ยรถ
F เรียนรู้แล้ว F เข้าใจแล้วครับ F จะเป็นเด็กดีแล้วครับ F จะตั้งใจเล่น F รู้แล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ F